สวัสดีจ้าเพื่อนๆเด็กช่องของเรา คูลแคปครัช เย้ ก็เหมือนไม่ได้พูดแนะนำตัวไปแบบนานมากเป็นชาติเป็นปีแสงเลยก็ว่าได้เพราะว่าหายไปนานมากซึ่งคำแก้ตัวของเราในการหายไปนะคะเราก็จะบอกตรงๆว่าคือเรา ไม่ว่าง <laughs> จริงๆคือจริงๆแล้วก็คือไม่ว่างกับคำว่าขี้เกียจเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลยซึ่งคำว่าไม่ว่างก็คืออย่างที่บอกคือเรียนปีสี่แล้วก็จะมีการแบบว่าเตรียมฝึกงานบ้างต้องหาที่ฝึกงานมากเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราต้องหาที่ฝึกงานนานมากส่วนส่วนเรื่องที่ขี้เกียจก็คืออย่างอย่างเช่นคือเราทำงานเรียนเงี้ยแล้วก็จะแบบว่า feel แบบเออฉันขี้เกียจทำมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะเอ่อไม่คิดที่จะทิ้งช่องนี้ไปนะคะก็จะ พยายามกลับมาอย่างเช่นตอนนี้ซึ่ง วงที่เรารักวงที่เราติ่ง comeback แล้วก็ เลยกลับมาทำ reaction นั่นเองจ้าแต่ก็บอกก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้มาแบบทีๆก็จะมาแบบมาบ้างไปบ้างมาบ้างไปบ้างเป็นคอนเซ็ปต์ของช่องเราคือมามาไปไป feel แบบ comeback บ้างหายไปบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ทิ้งช่องแน่นอนจ้าเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาทำการ reaction อย่างยิ่งใหญ่กับวง boy group แห่งค่าย Craig Entertainment นั่นเองจ้าซึ่งนั่นก็คือวง THEBOYZ นั่นเองเย้ THEBOYZ นะคะก็เป็นวงที่เราเพิ่งเริ่มมาติ่งเมื่อต้นปีนี้นั่นเองก็เราทำ reaction ไปเยอะมากๆเลยแบบว่ารวมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันได้นะซึ่งทุกคนก็เห็นแล้วผมเปียกก็คือเพิ่งกลับจากมอเลยจ้ะ ความผมเปียกเออหนึ่งกลุ่มฝนตกหนึ่งกลุ่ม <laughs> The Boyz เนี่ยเขากลับมากับมินิอัลบั้มที่ห้าที่ชื่อว่า CHASE นั่นเอง feel แบบเฮ้ยคอนเซปต์ feel แบบว่าคนละ feel กับ Reveal อัลบั้มที่แล้วเลย feel แบบว่า เป็นจอมโจรขโมยใจหนึ่งกลุ่มแบบ ว่าสั้นขโมยใจไปอีกแบบตอนแรกคิดว่าเฮ้ยคอนเซปต์จะมาแบบดุๆหรือเปล่าแต่คอนเซปต์มันเป็นคอนเซปต์ที่แปลกใหม่ก็เพลงของเขาเนี่ยโปรโมทชื่อว่าเพลง The Stealer ก็คือชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นแบบหัวขโมยนั่นเองซึ่งเราก็จะไปทำการ reaction The Stealer ของ THEBOYZ กันเลยค่ะเพื่อนไป reaction กันเลย ไปจ้ะ นางเปิดมาก็เหมือนใน teaser เปิดมาเป็นแบบ ฮู้ เวอร์เวอร์ Juyeon หล่อมากจริง Juyeon ผัวมากชอบความแบบ นี่นิดนึง เราจะไม่ทำอะไรเกินจริงนะทุกคนเพราะว่ามันจะดูเวอร์ไป <laughs> เฮ้ย จูก็ จูก็ Juyeon แหละ Juyeon อุ้ม Juyeon กับกางเกงหนัง Juyeon กับเสื้อกล้ามก็คือแบบ ผัวมาก Juyeon เป็นผัวมากโอ้ เปิดมาก็คือความ lead ความต่อตัวอุ้ย ถ้าเต้นยากไปไหม อ้าคิว เสียงสองเก่ง อ้าพี่ Jacob อุ้ยคอนเซ็ปต์ feel แบบมีความแบบมือเอยอะไรเอยหนึ่งกลุ่มเอ้ย อ้า คือเหมือนจะขโมยของ story ดูแบบว่ามีสอุ้ยเออ พี่ Sangyeon วู Hyunjae ชุดนี้คือแบบ ชุดกับฟิตฟิตคือแบบ เลิศ เดี๋ยวฟังเพลงด้วย ย่า ชอบ hook อะ pre-hook เมื่อกี้ก็ดี โอ้โห Younghoon หล่อมากโอ้โห พี่นิวนี่พี่อะไรเป็นเพื่อนกัน New ชานี โอ้ย ปังมากชอบความแบบเต้นไล่เป็น wave wave ไป ชามินเป็น center โอ้โห Juyeon ผัวมาก Eric มายังอะ หล่อมาก โอ้ my god Eric เป็นแฟนเราเป็นผัวเรา โอ้ my god เราทองเราฟัง pre-hook นะทุกคน เราชอบอุ๊ย ฉันรักพ่อพ่อ Sangyeon อะ เนี่ยเห็นไหม pre-hook เมื่อกี้ไปแล้วแล้วพอเข้าแบบมันเข้าแบบว่าโอเคมากเลยอะ แล้ว hook ดีมาก ท่าเต้นก็ดี แต่ เอ็ม วี น่าจะมี story กว่านี้หน่อยเหมือนเข้าใจแหละว่าถ่ายในกล่อง ในในแบบในสตูทุกคน โอ้ my god Younghoon แบบลีแกงหล่อมาก ลีแกงคือชื่อที่ Younghoon เล่นในซีรีส์นะทุกคนไปหาดูได้ Love Evolution ชานี ชานีแบบสง่างามมาก เป็น king และ queen ในตัวมาก โอ้โหท่าเต้นเจ็บเข่าแทน ฉันว่า เดอะบอย ไม่มีแค่นี้หรอก ท่าเต้นอะต้องมีเยอะกว่านี้จ้ะ เดี๋ยวไปดูแบบใน performance ว่าแบบมีอะไรแบบเจ็บๆกว่านี้ไหมเมื่อกี้เขาเจ็บอะไรเข่าอะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเพิ่งบอกว่ามันมีค่าเจ็บท่าเต้นเจ็บๆอยู่โอ้ยเมื่อกี้ท่าเต้นแบบไอ้นี่มากอะเข่าอะแบบ ก็คือนี่แหละค่ะ เดอะบอย เพื่อนๆ จบแล้วใช่ไหมอุ้ย อุ้ย โอ้ my god โอ้โห ถ้าถ้าตอนจบคือแบบความเชียร์ลีดเดอร์มากไม่ไหว The Stealer The Boyz เสียดายแอบเสียดายนิดนึง ความแบบไม่มี story อะไรขนาดนั้น ก็ทำการ reaction เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ก็อยากจะบอกว่า หลังจากที่ไม่ทำ reaction นานเนี่ย รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าแบบ energy หวีดแบบไม่ได้แบบใช้มานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติก็คือ หวีดกับเพื่อนแบบ มึงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้ก็แบบว่าเหมือนว่าหวีดกับทุกคนที่แบบว่ามาดูด้วยกัน ซึ่งอยากจะบอกว่าเพลงดีมาก อย่างที่บอกไปคือมันแบบว่า beat อะไรเอ่ย pre-hook เอ่ยแล้วก็ท่อนฮุกดีมากนะท่อนฮุกไม่ใช่แค่เต้นอะมันแบบว่า เนื้อเพลงก็แบบน่าจะดีเดี๋ยวต้องไปดูคำแปลนิดนึง แต่ performance ก็คือไม่ต้องพูดถึงเพราะ The Boyz ก็คือที่หนึ่งเรื่อง performance ของ gen นี้นะคะ ว่าสั้นว่าไปแล้วจะบอกว่าดีมากถ้าเต้นยากมากเจ็บเข่าแทนปวดเข่าแทนทั้งหลาย ใครแก้บนว่าจะเต้น The Stealer แก้บนก็คิดใหม่นะคะเพื่อนๆ ปวดปวดเข่าแทน แต่ พูดถึงอย่างเดียวเลยตัดคะแนนแบบตัดคะแนนนิดนึงกับ เอ็ม วี เพราะว่าคิดว่า เอ็ม วี มันควรจะมีอะไรมากกว่านี้ถึงถึงแม้มันจะถ่ายในกล่องอะใช่ไหมแต่ว่าก็ควรแบบอยากให้มันมี story อะไรมากกว่านี้ อืมแต่ว่า airtime ใน เอ็ม วี ก็ถือว่าโอเค จะมีอ่าคนที่ออกน้อยๆก็ก็มีบ้างแบบ Younghoon ออกมาแบบเดียว แต่ว่าหล่อมาก ใช่ส่วนคนอื่นก็แบบหล่อแบบแบ่ง airtime อะไรอย่างเงี้ยโอเค ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปต้องไปฟังเพลงในอัลบั้มเพราะว่าเขาบอกว่าเพลงในอัลบั้มดีมากไปฟัง preview หมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปฟังเอ่อในอัลบั้ม The Chase กันก็ ทุกคนอย่าลืมติดตาม The Boyz กันด้วยนะคะพวก The B ที่เข้ามาดูก็มาหวีดด้วยกันได้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ทำการ reaction เสร็จแล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าจ้าสัญญาว่าจะมาบ้างแล้วแหละ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมาบ้างแล้ว แต่หายไปไหน หายไปตอนไหน จะหายตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่ก็จะพยายามมาให้ได้นะทุกคน ส่วน เอ็ม วี ที่ผ่านไปแล้วแบบนานๆเนี่ยผ่านไปแล้วอ่ะเราอาจจะไม่ทำการ reaction เพราะตอนที่เราไม่ทำช่องเนี่ยเราก็มีการดูอะไรไปหมดแล้วแหละ อืม ก็ขออภัยทุกคนในณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำ reaction วงที่กำลัง comeback อะไรต่างๆ เนี่ย เท่าที่เราทำได้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ถึงแม้เราจะไม่ค่อยลงคลิป แต่ก็กดให้หน่อยนะ บ๊ายบาย คู่แคปครัช เย้ I'm the Stealer เอ้
The Stealer 심장 가장 깊숙한 곳가 움켜진 순간 pull the trigger 잔인하게 날 쓸어 trigger.